เมื่อเป็นปัญญาที่สูงสุดมันก็ต้องนึกถึงอริยมรรค นะเราต้องนึกถึงตรงนั้นเลยปัญญาเนี่ยมีหลายระดับในส่วนของการที่ปริเฉทที่9ท่านแสดงไว้ใช่ไหมคะวิปัสสนากรรมฐานใช่ไหมคะท่านแสดงเอาไว้ดังนั้นในส่วนของปัญญาเนี่ยมีทั้งโลกิยะปัญญากับโลกุตระปัญญาถูกไหมโลกิยะปัญญาเนี่ยนะอย่างพวกเราเนี่ยให้ทานรักษาศีลเนี่ยก็เป็นโลกิยะปัญญาอันนี้เป็นปัญญาอย่างสามัญโดยมาก ปัญญาเนี่ยมันเป็นอย่างสามัญได้นะ เกิดจากสุตตมยปัญญาก็คือเกิดจากการฟังแล้วเราไปทำตามปัญญาเกิดจากโลกิยะปัญญาเป็นลักษณะนี้เป็นโลกิยะปัญญา แต่ศีลนั่นแหละนะมันจะกลายเป็นวิสุทธิขึ้นมาได้ ถ้าหากว่าศีลเป็นอธิแล้วต่อไปมันจะกลายเป็นวิสุทธิเรียกว่าศีลวิสุทธิใช่ไหม เมื่อศีลวิสุทธิเกิดขึ้นมาเนี่ยความบริสุทธิ์วิสุทธิแปลว่าความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นมามาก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 เข้าเนี่ยศีลงดงามบริสุทธิ์งามขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นจิตตวิสุทธิจากจิตที่เป็นอธิจิตมันจะกลายเป็นจิตตวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ของจิตณตอนนั้นอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิมีกำลัง นะถ้าสมาธิระดับนี้นะมีกำลังเรียกว่าจิตตวิสุทธิความบริสุทธิ์ความใสสะอาดความงดงามของจิต หลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจิตมีพลังขนาดนี้แล้วอธิปัญญาก็เกิดขึ้นมาในเรื่องของวิสุทธิที่เกี่ยวกับเรื่องของทิฏฐิวิสุทธิ ทิฏฐิแปลว่าความเห็นนะเอากลางๆทิฏฐิเจตสิกอะมันเป็นความเห็นแต่ความเห็นตรงนี้เนี่ยมันแตกไปสองแฉกใช่ไหมแฉกหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิอีกแฉกหนึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิใช่ไหมแต่มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทิฏฐิที่งดงามที่เป็นวิสุทธิเนี่ยเป็นตัวของปัญญาที่เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิ ทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยว่าโดยองค์ธรรมก็คือปัญญาเจตสิกนะ เป็นโลกิยะปัญญา ขนาดว่าโลกิยะปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วทำไมถึงเกิดตอนนี้เพราะว่าศีลงดงามแล้วจิตงดงามแล้วเป็นการปฏิบัติโดยใช้ตัวเองเป็นฐานเมื่อใช้ตัวเองเป็นฐานได้แล้วเอาตัวเองเรียนรู้ตัวเองจนกระทั่งมาเห็นตัวเองว่าไม่มีตัวเองไม่ใช่ตัวเอง เมื่อไม่เห็นว่าเป็นตัวเองแล้วมันเห็นเป็นรูปกับนามณตอนนั้น นั้นความเห็นถูกจึงเกิดขึ้นมาความเห็นถูกนี่เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิเกิดขึ้นมาเนี่ยอันนั้นน่ะก็คือไปปัญญาที่เป็นโลกิยะปัญญาไปเห็นความจริงว่าอ๋อไอ้ที่เราบอกว่าเรา ไม่มีแล้ว เป็นรูปเป็นนามหมดเลยเป็นไตรลักษณ์เป็นอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วไปถึงตรงนั้นเลยนั่นคือวิสุทธิของจริงเลยเรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปฏิบัติต่อไปก็เป็นโลกิยะปัญญาโดยตลอดเวลา ถ้าว่าโดย ยกหลักฐาน หลักวิชาการที่เป็นปฏิปติเนี่ยนะสัทธรรมเนี่ยนะยกมาจากในปริเฉทที่9นั่นแหละนะคะในเรื่องของญาณ16โสรสญาณใช่ไหมโสรสญาณเนี่ยถ้าพูดโดยรวมตั้งแต่ญาณที่1ก็คือมาเห็นตัวเองเป็นรูปเป็นนามไม่มีตัวเองแล้วเกิดขึ้นมาอันนี้เริ่มเลยทิฏฐิวิสุทธิเกิดขึ้นมานะอันนี้เป็นวิสุทธิที่1ที่แบบว่าเริ่มจะไปเห็นความจริงนะทีนี้ญาณที่1เกิดขึ้นมาก็คือนามรูปะปริเฉทญาณตรงนี้เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อเกิดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยการฝึกจิตหรือว่าการมาดูรูปนามขันธ์ห้าต่อเนื่องมีสติระลึกรู้อย่างต่อเนื่องปัญญาก็เกิดขึ้นมาได้อีกปัญญาระดับ2ระดับ3จนถึงระดับที่12อาจารย์พูดถึงตรงนี้นะ1ถึง12เลยช่วงนี้เป็นวิสุทธิที่งดงามมาโดยตลอดเลยนะ แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมอะนะก่อนที่จะมาถึง12เนี่ยจะต้องมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงประมาณ3ขึ้น4นะปัญญาโลกิยะปัญญาช่วง3ขึ้น4เนี่ย จะไปเห็นเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสตรงนี้คนปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐาน4ที่ได้ศึกษามาในหลักวิชาการและครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนเอาไว้ท่านบอกว่าจะต้องเจอใครที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐาน4ไม่เจอวิปัสสนูปกิเลสไม่ใช่ต้องเจอ นะคะวิปัสสนูปกิเลสมีอะไรบ้างอ่ะไม่พูดตอนนี้หรอกค่ะนะคะ <laughs> เดี๋ยวไว้มาศึกษาเล่าเรียนถึงวันหนึ่งถึงแน่นอนเพราะพวกเราเป็นนักศึกษา <laughs> นะคะเมื่อศึกษาแล้วถึงจุดหนึ่งจะรู้ว่าอ๋อวิปัสสนูปกิเลสคืออะไรหลังจากนั้นมาเจออุปสรรคนะแต่ได้กัลยาณมิตรกัลยาณมิตรจะช่วยเหลือได้นี่กัลยาณมิตรเนี่ยช่วยเหลือจนกระทั่งบุคคลนั้นหรือว่าพวกเราถ้าปฏิบัติตามเนี่ยเราสามารถที่จะพ้นผ่านอุปสรรคตรงนี้ได้ช่วงที่3พ้นผ่านจากช่วงที่3ได้นะเราจะฉลุยเลยคราวนี้ถ้าปฏิบัติต่อเนื่องนะฉลุยเลยเพราะว่า4นั่นคือเป็นพลวะละ ถ้าจำได้ก็คือพลวะอุทยพยญาณก็คือตรงนี้เนี่ยนะ4เนี่ยมีพลังละ ปัญญาระดับที่4ปัญญาทางโลกิยะปัญญานะระดับที่4อันนี้มีพลังขึ้นมานี่มีพลังแล้วบุคคลนั้นเนี่ยได้อยู่กับกัลยาณมิตรก็คือครูบาอาจารย์เมื่อมีครูบาอาจารย์หรือว่ากัลยาณมิตรอยู่ข้างๆเนี่ยก็จะทำให้การดำเนินไปเนี่ยไปได้เร็ว แล้วจะไม่ติดอีกเลยจนไปถึง12นะคะพอไปถึง12ปั๊บเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยโอ้โห สูงสุดแล้วนะก็เรียกว่าปัญญาเจตสิกที่เป็นปัญญาทางโลกิยะเนี่ย ไปเห็นไตรลักษณ์สูงสุดอยู่ที่นี่ ญาณ12นะ โสรสญาณญาณ16ใช่ไหมตอนนี้ปัญญามาอยู่ระดับที่12สามารถที่จะ พ้นผ่านตรงนี้ได้ง่ายมากหลังจากนั้นเนี่ยนะถ้าคนมีบุญนะจริงๆแล้วประมาณนี้แหละ11นี่แหละ11เจออุปสรรคอีกรอบนึงนะจริงๆนะเจอตั้งแต่ปฏิบัติมาเนี่ยเจอกิเลสเล่นงานก่อนได้1นั่นรอบนึงนะเจอกิเลสเล่นงานขวางก่อนได้1พอได้1แล้วมาเจอ3 3มาเจออีกรอบหนึ่งวิปัสสนูปกิเลสที่พูดตะกี้นะเจออีกรอบหนึ่งพอเจอตรงนี้รอบหนึ่งแล้วดำเนินไปได้อ่ะขับรถไปต่อเลยนะยวดยานไปต่อหลังจากนั้นมาเจอตรง11อีกรอบหนึ่ง11เนี่ยถ้าใครเนี่ยไม่มีบุญไม่มีบุญบารมีนะไม่มีบุญพอหมายถึงว่าจะได้บรรลุมรรคนะ
นะว่า
จอดอยู่ตรงนี้ จอดนานเลย บางทีจอดตลอดเลยนะแต่ถ้าหากว่ามีบุญบารมีนานแค่ไหนในชาตินี้ถ้ามีบุญบารมีนะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่สามารถทะลุได้ แต่นั่นก็คือต้องไปสร้างบารมีเพิ่มอันนี้ต้องเป็นหลักการในส่วนของการที่เราไปเรียนเพิ่มนะ
มันอยู่
เนี่ยถ้าหากว่าพ้นผ่านโลกิยปัญญาขั้นที่12ได้
นะ
จิตเกิดดับเร็ว
ฟับ นะ
จิตเกิดดับเร็วมุ่งหมายถึงว่าปัญญาที่อยู่ในมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต4ดวงใดดวงหนึ่งเขาจะต้องทำงานต้องเน้นนะดวงใดดวงหนึ่งทำงานเกิดระดับเกิดระดับเพราะว่าจิตกับเจตสิกเนี่ยนะคะเขาทำงานเสร็จแล้วก็เขาก็ดับลงเกิดขึ้นมาเสร็จเขาก็ดับลงอันนี้เป็นธรรมนิยามอยู่แล้วใช่ไหมเป็นสามัญลักษณะของเขาอยู่แล้วเมื่อเขาดับลงจิตใหม่เกิดขึ้นมาสมมติจิตดวงที่12ดับลงจิตดวงที่13ก็เกิดขึ้นมาทันทีด้วยอำนาจของอนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัยนัตถิปัจจัยวิคตปัจจัยใช่ไหมเกิดขึ้นมาทันทีไม่มีระหว่างขั้นไม่มีระหว่างขั้นทีเดียวพอเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นลำดับที่13ใช่ไหมลำดับที่13เนี่ยยังเป็นปัญญาทางโลกิยะอยู่นะ โลกิยะปัญญาอยู่เลยดูสิปฏิบัติมาถึงตรงนี้แล้วยังเป็นโลกิยะนะ แต่ว่าปัญญาที่อยู่ในระดับ13เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าพูดย้อนกลับไปนิดนึง1ถึง12ยังมีรูปนามก็คือมีตัวเราว่าโดยเรานะยังมีตัวเราเป็นอารมณ์ ให้สติให้ปัญญารู้อยู่นะตอนนั้นแต่พอมาถึง13แล้วเนี่ยไม่มีแล้วรูปนามไม่มีแล้วคราวนี้มาเจอสันติลักขณังของจริงเห็นไหมมาเจอนิพพาน นะปัญญาขั้นที่13เนี่ยมาเจอปัญญาที่มาเจอนิพพานแล้วอันเนี้ยพอมาเห็นนิพพานหน่อยนึงถามว่าปัญญาทางโลกิยะเนี่ยละกิเลสได้ไหมตัวนี้วิจิกิจฉาทิฏฐิวิจิกิจฉาที่เป็นอนุสัยเนี่ยแต่ว่าทิ้งห่างมาเยอะแล้วนะ ฉันหนีเธอมาตั้งนานแล้ว แล้วเธอก็อยู่ไหนนู่นก่อนหนึ่ง นะเธออยู่ก่อนหนึ่ง <laughs> เพราะว่าตอนนี้อีชั้นมาถึง 13 แล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วตรงนั้นนะแต่ว่าอันเนี้ยสงเคราะห์เอาว่า 13 เนี่ยยังเป็นโลกียปัญญาแต่ปัญญาเนี้ยระดับนี้เนี่ยละกิเลสตัณหาอุปทานยังไม่ได้โดยการที่แบบว่าละเด็ดขาดนะแต่เป็นการละแบบชั่วคราวมาโดยตลอดใช่ไหม
แต่ว่า
ละแบบชั่วคราวมาโดยตลอดเลยมาพอ
นะแต่
13 จิตดวงเนี้ยดับลงดวงที่14ก็เกิดขึ้นมาใช่ไหมพอดวงที่14เกิดขึ้นมานี่ละนะพระเอกมาแล้วแถนแทนนะมาแล้ว <laughs> พระเอกเกิดขึ้นมาเป็นมรรคนะโสดาปฏิมรรคจิตหนึ่งใช่ไหมโสดาปฏิมรรคจิตหนึ่งนี่แหละปัญญาที่อยู่ในโสดาปฏิมรรคจิตหนึ่งนี่แหละเป็นโลกุตระปัญญา ซึ่งตรงนี้เนี่ยไปเห็นนิพพานตะกี้เห็นหน่อยนึง
เลยของ มาเลยตอน
แล้วละทิฏฐานุสัยวิจิกิจฉานุสัยออกจากขันธสันดานณตอนนั้น หลังจากจิตดวงนี้เกิดขึ้นมาดับลงแค่มาละพวกนี้เพราะเหมือนกับว่าพลังเต็มที่แล้วไงมรรคมีองค์8ก็คือปัญญาวิตกใช่ไหมวิรติ3วิริยะสติสมาธิใช่ไหมพวกนี้มาหมดแล้วไง มาเป็นนิยตะเอกโตอยู่ที่นี่ใช่ไหมมาบริบูรณ์สมบูรณ์กันตรงนี้นะก็เรียกว่ามรรคสามัคคีกันมัคคะสมังคีเคยได้ยินไหมคะ เคยได้ยินไหม มัคคะสมังคีอ่ะฟังตอนนี้นะฟังอาจารย์นะมัคคะสมังคี <laughs> นะ มัคคะสมังคีหรือมรรคสามัคคี มรรคนี่แปลว่าหนทางใช่ไหมเราเคยได้ยินอย่างนี้ไหมแสดงว่านามเจตสิกเหล่านี้เป็นหนทางใช่ไหมคะย่นย่อมาเป็นศีลสมาธิปัญญานะมรรคมีองค์8เนี่ยนะเห็นไหมไม่พ้นเลยเป็นปฏิปัตติสัทธรรมเหมือนเดิม ทำไปทำมาวนอยู่แถวนี้แหละ <laughs> สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อจิตดวงนี้ที่เรียกว่าโสดาปฏิมรรคดับลงเป็นปัญญาทางโลกุตระแล้วดับลงก็เกิดจิตใหม่ขึ้นมาจิตใหม่เนี่ยเป็นผล ซึ่งเสพนิพพานเป็นอารมณ์จำได้ใช่ไหมคะ ทำหน้าที่ชวนะเสพนิพพานเป็นอารมณ์ผลดวงแรกเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงเพราะเป็นจิตไงฮะผลดวงที่สองเกิดขึ้นมาเสพนิพพานเป็นอารมณ์อีกรอบนึงก็ดับลงพอดับลงแค่นั้นหลังจากนั้นภวังค์ก็เกิดต่อหมายความว่าหมดละหมดในเรื่องของการทำกิจตรงนี้ละช่วงหนึ่งก่อนจากนั้นก็มีเกี่ยวกับเรื่องของจิตเขาจะทวน มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ดวงใดดวงหนึ่งเขาจะทวนขึ้นมา ซึ่งมีปัญญาที่เข้าไปทบทวนใช่ไหมทบทวนอะไรทบทวนมรรคที่เกิดจากมรรคจิตอะโสดาปฏิมรรคอะทบทวนย้อนก็เรียกว่าปัจเจเวกขณะใช่ไหมทวนย้อนมรรคผลนิพพานกิเลสที่ละกิเลสที่เหลือพิจารณา5อย่างกิเลสที่เหลือกิเลสที่พูดถึงเนี่ยมี10ใช่ไหม เอาออกไป2ทิฏฐิกับวิจิกิจฉากิเลส เหลือเท่าไหร่อะคะ เหลือเท่าไหร่คะ อะไรนะคะ8 เหลือ8นะ เหลือ8เนี่ย กิเลสที่ละก็คือทิฏฐิวิจิกิจฉาพิจารณาเรียบร้อยแล้วพิจารณากิเลสที่เหลือก็เหลือ8นี่ไงมานะก็ยังเอาออกจากใจไม่ได้เลยเห็นไหมโลภะก็ยังเอาออกจากใจหมดไม่ได้แต่ออกไปเยอะแล้วนะยังมีอยู่ โมหะก็ยังอยู่ใช่ไหมแต่ออกไปบ้างแล้วยังอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นพิจารณาตรงนี้เสร็จต้องจัดการตัวเองอีกโดยการไปเข้าผลสมาบัติท่านต้องเข้าผลสมาบัติเลยนะอธิษฐานเข้าอธิษฐานออก ไปเสพอารมณ์เป็นนิพพานตลอดช่วงที่อธิษฐาน สมมติว่าอธิษฐาน2นาทีน้อยจังเนาะ สมมติว่าอธิษฐานได้มากว่าจะได้มาอธิษฐาน2นาที <laughs> อธิษฐาน2นาทีนะอธิษฐานเสร็จก็เข้าผลสมาบัติเลยช่วงที่ผลและจิตเกิดดับเกิดดับเกิดดับเกิดครั้งหนึ่งเห็นนิพพานเป็นอารมณ์ก็คือรู้นิพพานเป็นอารมณ์ครั้งหนึ่งก็ดับลง พอเกิดขึ้นมาใหม่ส่งต่อกันเป็นอนันตระสมนันตระใช่ไหมนัตถิวิคตะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ดับลงดับลงก็เสพขึ้นมาใหม่อีกเสพนิพพานอีกก็ดับลงเกิดขึ้นมาใหม่เสพนิพพานดับลงถ้าสมมุติว่าภายใน2นาทีเนี้ย ผลละจิตอะเกิดดับเกิดดับ10ครั้ง นะ10ครั้งนะสมมติอันนี้สมมติจริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้นะนับไม่ได้ ถ้าเกิดมา10ครั้งเนี่ยครั้งที่1รับนิพพานครั้งที่2รับนิพพานรับนิพพานทั้งหมด10ครั้ง เข้าใจใช่ไหมคะจิตเกิด10ครั้ง ก็ต้องมีอารมณ์ที่ไปรู้10ครั้งถูกไหมมีผู้รู้กับผู้ถูกรู้ใช่ไหมคะผู้รู้คือผลจิต ผู้ถูกรู้ก็คือนิพพานจิตที่อยู่ในหัวใจไปจำอารมณ์อยู่ที่หัวใจว่านิพพานเป็นธรรมารมณ์ใช่ไหมนิพพานเป็นธรรมารมณ์เกิดที่ใจ และนิพพานเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อให้จิตที่ไม่สาธารณะทั่วไปไปรู้เขานะ จิตที่จะไปรู้นิพพานเนี่ยไม่ใช่ใครอยากรู้ก็รู้ได้ <laughs> ไม่ใช่ มันต้องเป็นจิตที่ไม่สาธารณะทั้งหมดเป็นมกุสามสี่ดวงใดดวงหนึ่งช่วงที่เป็นโคตรภูใช่ไหมเป็นช่วง13